เอาละครับ มาฟังเรื่องราวของครูบาเจ้าศรีวิชัยต่อแถม อาหารตี้จาวบ้านนำมาถวายเจ๊าวันนั้นนักขนาดจ๋นนำไปถวายตี้วัดอื่นๆ แถม หมู่กี่วัดภายในบริเวณพระธาตุหริภุญชัย ตี้หั้นนี่มีวัดนัก แต่บัดเดี๋ยวนี้เป๋นคณะไปละ เป๋นคณะอันนั้นคณะอันนี้ เมื่อก่อนในบริเวณหั้นนี่วัดมีก็บ่ต่ำกว่าหลายสิบวัด แล้วพร้อมยังบ่ปอ ก็ยังแจกจ่ายหื้อกับก๋องก๋ำลังตำรวจเจ้าหน้าตี้ตี้เฝ้ารักษาอยู่ตี้หั้นอิ่มหนำสำราญกั๋นไปต๋ามๆ กั๋น จากนั้นนึ่งคืนผ่านไป ขณะตี้ครูบาเจ้าศรีวิชัย ณ ต๋อนนั้นนี่อายุได้ 43 ปี๋ ครูบาเจ้าศรีวิชัยถูกกักขังเช่นนักโทษ มีตำรวจคอยเฝ้าอยู่ตึงสี่ด้าน บ่หื้อครูบาเจ้าศรีวิชัยไปไหนต๋ามใจ๋ชอบ ด้านนอกวัดก็มีฝูงชนรายล้อมพักอาศัยอยู่จ๋ำนวนนัก บางพ่องก็จัดเตรียมอาหาร บางพ่องก็จัดไทยทาน เตรียมถวายครูบาเจ้าศรีวิชัยตังเมื่อวันตังเมื่อคืน บางพ่องก็เดินทางมาสมทบกั๋น สับสนวุ่นวายกั๋น ปากั๋นมา ปะโต้ เปาะเข้าเปาะเข้าจะเป๋นเกือบเรือนหมื่น ตังเมืองละปูน เมื่อเจ้าผู้ครองนครละปูนได้ทราบจะอี้ละ ก็หันว่าขืนปล่อยไว้ เมินเข้าเมินเข้านี่เจ้าหน้าตี้บ้านเมืองละปูนบ่สามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้ อาจจะเกิดสงครามจลาจลก๋างเมืองก็ว่าได้ เพราะเมืองละปูนนี่เป๋นเมืองน้อย เมื่อได้กึ๊ดอย่างนั้นแล้วก็ประชุมปรึกษาหารือกั๋นตังฝ่ายทางราชก๋าน ตังฝ่ายคณะสงฆ์เป๋นก๋านด่วน เมื่อทุกฝ่ายหันพ้องต้องกั๋นว่าเอาอย่างอี้ ก็จึงมีหนังสือด่วนเร่งส่งตั๋วครูบาเจ้าศรีวิชัยขึ้นไปตี้เจียงใหม่ดีกว่า เพราะว่าเป๋นเมืองใหญ่ เปื้อควบคุมสถานก๋ารณ์ ตางเจ้าหน้าตี้ก็นัก แล้วก็จะมีผู้ตี้รั้วรอบขอบชิดกว่านี้ ตางเมืองละปูน เมื่อเจ้าเมืองนครละปูนทราบข่าวจะอี้ละ ก็หันว่าจะต้องส่งไปตี้เมืองเจียงใหม่ ณ ต๋อนนั้นนี่เมืองเจียงใหม่นี่ผู้ครองนครเจียงใหม่ก็พลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์เป๋นผู้ครองนครเจียงใหม่ อุปราชเทศามณฑลพายัพ เปิ้นก็มีต๋ำแหน่งแหมอย่างนึ่งตางเมืองเจียงใหม่ เมื่อทราบข่าวและได้ฮับหนังสือด่วนจากเมืองละปูนแล้วก็จัดคณะกรรมการไปว่าจ้างรถเครื่องของเถ้าแก่โหง ในห้างเตียวเม่งไทย ตลาดสันป่าคอย ไปรับครูบาเจ้าศรีวิชัยจากเมืองละปูนในราคา 20 แถบ เปื้อนำมากักขังไว้ตี้วัดศรีดอนชัย ตำบลต้งจ๊างก๋าน เปื้อหื้อพระครูโพธิรังสีเจ้าคณะเมืองเจียงใหม่ วัดเชตวันเป๋นผู้จัดก๋านพิจารณาคดี และเจ้าคณะเมืองได้มอบหมายหื้อกับท่านพระครูสุคันธศิลป์ เจ้าคณะรองเป๋นผู้ดูแลและควบคุม เมื่อออกจากเมืองละปูนและก่อนตี้ครูบาเจ้าศรีวิชัยจะออกจากเมืองละปูนนี้ ตางเจ้าหน้าตี้ก็ได้ตกลงอนุญาตหื้อผู้ตี้เป๋นศิษย์ของครูบาติดต๋ามไปได้สี่รูป เปื้อจะได้ดูแลปรนนิบัติแตนศิษย์ตังหลายตึงหมด และบ่ได้ร่วมตางไปด้วยตึงหมดนะ บ่หื้อไปหมด มันนักล้ำไป พอมาเถิงเมืองเจียงใหม่แล้ว ตางเจ้าหน้าตี้ควบคุมบ่ได้ปฏิบัติดังสัญญาตี้ไว้ ได้ก๋านเอาผู้ติดต๋ามพระสี่รูปนั้นออกไปหมดอะ ควบคุมเฉพาะครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์เดียว ต๋อนแรกก็บอกว่าจะหื้อไปปรนนิบัติ พอไปเถิงเจียงใหม่แล้ว ก๋านไว้ควบคุมเฉพาะครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์เดียว และนำท่านไปกักขังไว้ตี้ศาลาบาตรเก่าคร่ำคร่าละ มีเจ้าหน้าตี้คอยดูแลรักษาเหตุก๋ารณ์ตึงเมื่อวันเมื่อคืน ทางด้านพระเณรตี้เมืองละปูน หลังจากครูบาเจ้าศรีวิชัยเดินตางออกจากวัดพระธาตุหริภุญชัยมาแล้ว ก็ยังมีพระเณรลูกศิษย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยถูกกักอยู่ในบริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัย ทางเจ้าคณะเมืองละปูนได้ตั้งชุดกรรมการขึ้นมา โดยเจ้าคณะเมืองละปูนเป๋นประธาน ปลัดซ้ายขวา พระครูตึงหลายในเมืองละปูน พร้อมกับคฤหัสถ์ได้ตั้งข้าหลวงประจ๋ำเมืองละปูนเป๋นประธาน พร้อมด้วยข้าราชการในอำเภอมาพร้อมกั๋นตี้วัดพระธาตุหริภุญชัย แล้วก็ฮ้องเรียกกับบรรดาภิกษุสามเณรลูกศิษย์ผู้ติดต๋ามครูบาเจ้าศรีวิชัยเข้ามาพร้อม แล้วทำก๋านปรึกษากล่าวโต้ษตี้บ่ยอมปฏิบัติต๋ามระเบียบพระราชบัญญัติสงฆ์ หื้อเป๋นไปต๋ามกฎของราชก๋าน ซึ่งเป๋นก๋านขัดขืนต่อข้อบังคับและบัญชาของเจ้าคณะจังหวัดละปูน คือท่านพระครูญาณมงคล เจ้าคณะแขวงก็ได้กล่าวว่า บ่ควรตี้ท่านตังหลายจะประพฤติต๋ามพระศรีวิชัย เพราะบ่ฮู้จักกาลสมัย ถืออะหยังต๋ามใจ๋ตั๋วเก่า เป๋นก๋านฝ่าฝืนความผิดอย่างมาก ต้านตังหลายก็พลอยผิดไปตวย ถ้าหากภิกษุสามเณรรูปใด มีความสำนึกต่อความผิดก็ขอหื้อกลับใจ๋เข้ามาอ่อนน้อมยอมปฏิบัติต๋ามข้อบังคับของพระราชบัญญัติของสงฆ์ เข้ามามอบตั๋วต่อเจ้าคณะจังหวัดละปูน เซ็นลายมือจื้อไว้เป๋นหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่และตี้ประชุม แล้วฝากทัณฑ์ไว้ ถ้าภิกษุสามเณรรูปใดก็จะยังยึดถือเอาต๋ามพระศรีวิชัย จะบังคับหื้อลาสิกขาบท บ่ยอมหื้อบวชในวัดไหน บ่ยอมหื้อบวชต่อไปแหม บรรดาสามเณรตี้ถูกกักขังอยู่ประมาณ 60 รูป แต่ 40 รูปนั้นยอมเซ็น เหลือแถม 20 รูปนั้นบ่ยอมเซ็น กลับไปดูแลครูบาเจ้าศรีวิชัยตี้เจียงใหม่ และมีบางรูปฮู้ตั๋วก็เล็ดลอดออกไปก่อนหน้านั้น ก็อย่างว่านั้นนะ ก็บางผู้บางท่านก็ยอม แต่ในใจ๋แล้วบ่ยอม จ๋ำเป๋นจะต้องโอนอ่อนผ่อนต๋ามไปต๋ามกฎของพระราชบัญญัติสงฆ์ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตี้สอบสวนและคณะสงฆ์ได้ลงมือจับเณรตี้บ่ยอมเซ็นนะ จับสึกพ่อง และเป๋นเหตุก๋ารณ์ตี้วุ่นวายกั๋นไปตกไปเสี้ยง ก็เท่ายับสึก บ่สึกก็ยับ เพราะว่าไปปฏิบัติ บางคนก็บอกว่าจะทำต๋ามพระศรีวิชัย บ่ยอมทำต๋ามเจ้าคณะ หรือว่ากฎข้อบังคับของคณะสงฆ์ แล้วก็มาผ่อทางด้านวัดศรีดอนชัย บริเวณก๋างแจ้งวัดศรีดอนชัยนั้นเป๋นตี้ตั้งของศาลาบาตร และเป๋นตี้กักขังครูบาศรีวิชัย สภาพศาลาบาตรนั้นฮั่ว หลังคาก็เป๋นฮูโป่ง เสื่อสาดอาสนะบ่มีความอำนวยความสะดวกหื้ออะหยังสักอย่าง แม้แต่แดดตี้สาดลงมาฮูโป่งต๋ามหลังคานั้นก็ ตี้มาถูกร่างของครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยเป๋นสิ่งตี้น่าทรมาน แต่ครูบาศรีวิชัยเนี่ยบ่ฮู้สึกสะทกสะท้านใดๆ ทั้งสิ้น ต้านก็ยังนั่งสมาธิโดยบ่เคลื่อนย้ายไปไหน ขณะเดียวกั๋นนั้น จาวบ้านจาวเมืองเจียงใหม่เนี่ยได้ทราบข่าวและได้ยินกิตติศัพท์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย ต่างก็นำข้าวป๋าอาหารมาถวายด้วยความเคารพเลื่อมใสในตั๋วของต้านนักหนาปาป้าน ทางฝ่ายข้าหลวงเทศาภิบาลก็ได้จัดขุนประสานและนายหนอมเป๋นผู้ตี้ดูแลระหว่างครูบาเจ้าศรีวิชัยถูกกักขัง จ๋นกระทั่งข่าวและความเดือดร้อนของครูบาเจ้าศรีวิชัยล่วงรู้ไปถึงหลวงอนุสารสุนทร นายห้างใหญ่ของเมืองเจียงใหม่ ได้ทราบว่ามีพระเมืองละปูนปฏิบัติธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ถูกกักขังลงโทษโดยตี้บ่ได้ฮับความเป๋นธรรม ลำบากอยู่ตี้วัดศรีดอนชัย ก็จึงจัดผ้าห่มผ้าม่านกั๋นแดดมา กั้นร่มเงา และหาอาสนะตี้ควรแก่สมณะ ร่วมกับพญาคำ น้อมถวายเข้ามากราบถวายครูบาเจ้าศรีวิชัย นับตั้งแต่นั้นมามีจาวบ้านศรัทธาผู้เลื่อมใสประชาชนตี้ศรัทธาครูบาเจ้าศรีวิชัยต่างก็หลั่งไหลมาทำบุญ มา โอ้ ยกมือสาปามือไหว้มาถวายเครื่องสักการะครูบาเจ้าศรีวิชัยอย่างบ่ขาดสาย แล้วก็จ๋ำนวนเพิ่มทวีคูณนักขึ้น นักขึ้น จ๋นผู้คุมได้ฮู้สึกว่า เอ๊ะ อัศจรรย์ใจ๋แต๊ๆ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ปารมีนักขนาด ระยะเวลาผ่านไปเป๋นแรมเดือน ผู้คนประชาชนผู้เลื่อมใสครูบาเจ้าศรีวิชัย บ่ว่าจะเป๋นจาวเจียงใหม่ จาวละปูน จาวเขา จาวดอย บ่ว่าจะเป๋นจาวเขาเผ่าต่างๆ ก็มีกะเหรี่ยง ละ ขมุเนาะ ขมุก็มา ลีซอ มูเซอ แม้แต่คนตี้ติดเหล้าติดยาบ่เกยเข้าวัดเข้าวาเลย ก็เข้ามากราบไหว้ครูบาเจ้าศรีวิชัย บางคนก็รอนแรมเดินทางมาเป๋นระยะตางไก๋หลายมื้อหลายวันเข้ามาในเมืองเจียงใหม่ เพราะฮู้ว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยโดนกักขัง เพียงแต่ขอมากราบไหว้ครูบาเจ้าศรีวิชัยตี้วัดศรีดอนชัยเต้าอั้น ตี้หั้นก็ก๋ายเป๋นสถานตี้ชุมนุมของมหาชนหลายเชื้อชาติหลายเผ่าหลายภาษา เต้า โอ้ นักหนาปาป้าน จ๋นมืดฟ้ามัวดิน เมื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยมาโดนกักขัง โดนกักบริเวณอยู่ตี้วัดศรีดอนชัย แล้วตี้วัดศรีดอนชัยนั้นก็เกรงและหวาดระแวง กั๋วครูบาเจ้าศรีวิชัยนะจะขัดขืน จึงได้จัดสามเณรนึ่งรูปกับเสมียนอำเภอแถมนึ่งคน คอยดูแลผู้ตี้จะเข้าไปทำบุญกับครูบาเจ้าศรีวิชัย แล้วก็ยังออกอุบายว่าครูบาศรีวิชัยวิกลจริตจะปากั๋นเข้าไปทำบุญเยียะหยัง แต่ประชาชนบ่เจื้อฟัง บ่เจื้อว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่จะเป๋นผีบ้า แล้วก็สามเณรและเสมียนอำเภอนั้นก็คอยห้ามบ่หื้อผู้ตี้จะเข้าไปหาครูบาเจ้าศรีวิชัยได้ ถ้าใผขัดขืนดื้อดึง ก็จะลงจื้อแจ้งหื้อเจ้าเมือง และสมุห์เทศาภิบาลหื้อลงโต้ษ แต่เขาก็ตึงบ่กั๋ว ปี้น้องประชาชนเข้าๆ ออกๆ ตึงวันทุกเวลา แล้วก็เวลาล่วง เลยเข้าไปจ๋นเถิง 3 เดือนกับ 8 วัน ตี้วัดศรีดอนชัยยังบ่สามารถหาความผิดของครูบาเจ้าศรีวิชัยได้ ทางเจ้าอาวาสศรีดอนชัย พระครูเจ้าคณะเมืองกับสมุห์เทศามณฑลพายัพก็จึงจัดประชุมคณะสงฆ์ ขืนปล่อยครูบาเจ้าศรีวิชัยควบคุมไว้ตี้นี่ เก๋งจะวุ่นวาย และจะบ่ฮู้ว่าอะหยังจะเกิดขึ้น จะจัดก๋านอย่างใดดี ก็จึงลงมติกล่าวโต้ษ แล้วก็ส่งหนังสือไปยังสมเด็จเจ้าคณะมณฑลสยาม หรือว่าสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งสำเร็จพุทธการราชการฝ่ายสงฆ์ เป๋นผู้ทรงพิจารณาชำระคดีความตึงฝ่ายพุทธจักรและราชการ โดยใจ๊ข้อกล่าวหาอธิกรณ์เก่าๆ เดิมๆ หลังๆ แปดข้อแปดประก๋าน ข้อ 1 พระศรีวิชัยตั้งตั๋วเป๋นอุปัชฌายะเอง ทำก๋านบวชพระภิกษุสามเณรเป๋นจ๋ำนวนมาก โดยบ่มีใบอนุญาตต๋ามพระราชบัญญัติลักษณะปกครอง ร.ศ. 121 สอง พระศรีวิชัยบ่ยอมอยู่ในบังคับบัญชาของเจ้าคณะแขวงลี้อันเป๋นวัดตี้บ้านปางตั้งอยู่ สาม เจ้าหน้าตี้ฝ่ายหัวเมืองอำเภอลี้ร่วมกับเจ้าคณะแขวงฮ้องประชุมเจ้าอธิการหรือว่าเจ้าอาวาสเพื่อชี้แจงเรื่องพระราชบัญญัติลักษณะก๋านปกครองของคณะสงฆ์ในท้องตี้อำเภอลี้ ปรากฏว่าเจ้าคณะอธิการทุกวัดไปหมด เว้นแต่พระศรีวิชัยวัดบ้านปางบ่ไปร่วมประชุม สี่ เมื่อครั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลตี้ 6 เจ้าคณะแขวงลี้ได้ประกาศหื้อทุกวัดจุดประทีปโคมไฟ ทำซุ้มประตู๋ ตี๋ก๊อง และเฉลิมฉลองสมโภชวัดบ้านปางของครูบาเจ้าศรีวิชัย บ่ปฏิบัติต๋าม ห้า เจ้าคณะแขวงลี้คือพระครูมหารัตนากรบ่สามารถปกครองบังคับบัญชาวัดต่างๆ ในเขตอำเภอลี้ได้ตึงหมด เพราะพระศรีวิชัยยกตั๋วเป๋นผู้วิเศษชักชวนวัดต่างๆ หื้อขัดขืนต่อพระราชบัญญัติ เถิงแม้นว่าเจ้าคณะแขวงจะขอร้องต่อพระศรีวิชัยแล้วก็ต๋าม แต่พระศรีวิชัยก็บ่ยอมเจื้อฟัง ข้อ 6 เมื่อเจ้าหน้าตี้ฝ่ายบ้านเมืองหื้อเจ้าคณะแขวงลี้สำรวจจ๋ำนวนพระภิกษุสามเณรในวัดต่างๆ ในอำเภอลี้ทุกวัดทำบัญชี แต่วัดบ้านปางของพระศรีวิชัยบ่ยอมปฏิบัติต๋าม เจ็ด เจ้าคณะแขวงลี้นัดประชุมเจ้าอธิการวัดต่างๆ ใน เขตอำเภอลี้ เจ้าอธิการหลายวัดบ่ยอมไปประชุม อ้างเอาอย่างพระศรีวิชัย แปด พระศรีวิชัยอ้างต๋นเป๋นผู้วิเศษ เป๋นเตวดามาเกิด มีดาบฝักทองคำ หรือว่าดาบสลีกัญไชย พระศรีวิชัยเก็บไว้ปู๋จา แล้วก็เดินทางมาท่ามกลางฝนแต่บ่เปียก พระศรีวิชัยสามารถเดินบนผิวน้ำได้ อันเป๋นเหตุหื้อผู้คนลุ่มหลงเคารพนับถือเป๋นจ๋ำนวนมาก อันนี้เป๋นข้อกล่าวหาแปดประก๋านตี้เปิ้นได้กล่าวหาเป๋นอธิกรณ์ และวันตี้ 18 พฤษภาคม 2463 เถิงวันตี้ครูบาเจ้าศรีวิชัยจะถูกส่งตั๋วไปตี้กรุงเทพมหานคร เพราะว่าอยู่ตี้นี่กั๋วจะเป๋นเรื่องเป๋นราวใหญ่โต จะมีจลาจลเกิดขึ้น แล้วก็จะมีก๋านวุ่นวายเกิดขึ้น เปิ้นก็เลยลงมติกั๋นจะส่งครูบาเจ้าศรีวิชัยไปตี้กรุงเทพฯ พอมาเถิงต๋อนนั้นแล้ว บรรดาปี้น้องประชาชนตี้เคารพเลื่อมใสครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นก็ต่างปากั๋นเศร้าหมองกั๋นไปต๋ามๆ แล้วก็เกรงว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยจะถูกส่งเข้าไปตี้กรุงเทพฯ และจะบ่ได้ฮับความเป๋นธรรม จะบ่มีใผปรนนิบัติดูแลเยี่ยงสงฆ์ทั่วไป บางพ่องก็นำภัตตาหารมาถวาย บางพ่องก็ตกแต่งดาเครื่องไทยทาน บางพ่องก็นำเอาข้าวตอกดอกไม้มาสักการะปู๋จาครูบาเจ้าศรีวิชัยเป๋นอย่างมาก ข้าวของเครื่องถวายต่างๆ บ่สามารถจะนำติดตั๋วไปกับต้านได้ เพราะเจ้าหน้าที่ห้ามเด็ดขาด ห้ามนำเอาอะหยังไป นอกจากของเล็กๆ น้อยๆ เต้าอั้น ประชาชนตลอดจ๋นเถิงลูกศิษย์ลูกหาผู้ตี้เคารพเลื่อมใสครูบาศรีวิชัยก็ได้บริจาคเงินเปื้อใจ๊เดินทางไปจ๋ำนวนนักขนาด หลวงอนุสารสุนทรก็ได้บริจาคเงินเถิง 1 ชั่ง สำหรับครูบาศรีวิชัยก็เอาไว้จ่ายตี้กรุงเทพฯ พอเถิงเวลาเดินทางแล้วผู้ควบคุมก็นิมนต์ครูบาเจ้าศรีวิชัยขึ้นเสลี่ยง มีญาติโยมจ้วยกั๋นหาม มีตำรวจสองคนก๋ำปืนนำหน้าเสลี่ยง สองข้างตางจากวัดศรีดอนชัยก็มีประชาชนจ๋ำนวนนักมาหื้อก๋านต้อนฮับ แล้วก็อำลาต้าน บางพ่องก็ยกมือสาปามือไหว้ บางพ่องก็โปรยข้าวตอกดอกไม้ บางพ่องก็ยกมือเปล่งวาจาขอหื้ออวยพรหื้อครูบาเจ้าเดินทางด้วยความปลอดภัย บางพ่องก็ย กมือไหว้สาด้วยน้ำต๋าคลอ เพราะความสงสารอาลัยผู้บริสุทธิ์ กั๋วจะบ่ได้ฮับความเป๋นธรรม แล้วก็ต้านนี้จะไปแบบนักโทษ โดยมีก๋านควบคุมจากเจ้าหน้าตี้บ้านเมือง ขบวนฝูงชนร่วมกั๋นแห่แหนแต๋นแต๊กั๋น ครูบาเจ้าศรีวิชัยจากวัดศรีดอนชัยไปสู่สันป่าคอย เพื่อขึ้นรถของเถ้าแก่โหง ซึ่งรอรับต้านอยู่แล้ว ขนาดนี้บ่ต้องมีใผเจ้ารถหื้อ ทุกคนเต็มใจ๋อาสาหื้อครูบาเจ้าศรีวิชัยด้วยความจิตใจ๋ศรัทธา ตี้จะนำครูบาเข้าไปสู่เมืองละปูน เพื่อเดินทางต่อไปกรุงเทพฯ แหมต่อนึ่ง และบ่ายวันตี้ 18 พฤษภาคม 2463 ขบวนครูบาเจ้าศรีวิชัยถึงเมืองละปูน ท่ามกลางก๋านต้อนรับของฝูงชนจ๋ำนวนหลายพันคนตี้แออัดยัดเยียดแน่นขนัดกั๋นไปหมด บรรดาศิษยานุศิษย์ บ่ว่าจะเป๋นพระภิกษุสามเณร และศรัทธาประชาชนก็ต่างอ้อมล้อม รวมไปเถิงบรรดาภิกษุสามเณรตี้หลบหนีเล็ดลอดออกจากวัด วัดพระธาตุหริภุญชัยเมื่อ 3 เดือนก่อนก็ปิ๊กกั๋นมาพร้อมหน้าพร้อมต๋ากั๋นถวายสักการะต้อนรับอย่างอบอุ่น ทุกคนมีความเจื้อมั่นว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยเป๋นผู้บริสุทธิ์ และจะต้องปิ๊กมาสู่เมืองละปูนแหมครั้งอย่างผู้บริสุทธิ์แน่นอน จากนั้นครูบาเจ้าศรีวิชัยก็เดินทางเข้าถึงกรุงเทพฯ บ่ายวันตี้ 21 พฤษภาคม 2463 ในช่วงนั้นปรากฏว่าสมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาวิชรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชเจ้า สมเด็จเจ้าคณะมณฑลสยาม ก็ทรงเสด็จไปราชพิธีทางศาสนาตี้พระนครศรีอยุธยา แต่พระองค์ก็ทรงมีเมตต๋า ทรงรับสั่งหื้อนำรถยนต์มารับครูบาเจ้าศรีวิชัยไปสถานีรถไฟ และนำไปพักตี้วัดเบญจมบพิตร เมื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยทราบว่าสมเด็จพระสังฆราชทรงเสด็จกลับจากพระนครศรีอยุธยาแล้ว ครูบาศรีวิชัยก็ได้ไปจัดพานดอกไม้ธูปเตียน ขึ้นไปเฝ้าสมเด็จพระมหาเถระเจ้ากรมพระยาวิชรญาณวโรรส และสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ตี้วัดบวรนิเวศวิหาร องค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าก็ทรงต้อนรับครูบาเจ้าศรีวิชัย และทรงโปรดเมตต๋าเป๋นกรณีพิเศษ พระองค์ทรงไต่ถามเหตุก๋ารณ์พอสมควร และก็ทรงรับสั่งว่า ท่านอย่าได้มีวิตกร้อนใจ๋สิ่งใด กระนี้เรื่องอย่างนี้บ่เป๋นหยัง สมเด็จพระสังฆราชเจ้าก็ทรงประกาศแต่งตั้งพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์เป๋นก๋านไต่สวนครูบาเจ้าศรีวิชัยสามองค์ตวยกั๋น นึ่ง พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์ หรือว่าสมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนก๋าง เป๋นประธานกรรมการ สอง พระญาณวรภรณ์ สาม พระธรรมไตรโลกจารย์ ทั้งสามท่านนี้ทำก๋านไต่สวนอธิกรณ์ข้อกล่าวหาทั้งแปดข้อ ตี้เจ้าคณะมณฑลพายัพและเจ้าคณะเมืองเจียงใหม่ และเมืองละปูนได้ส่งมากับหลวงประสานคดีชน สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงสำเนาสารถึงกรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนก๋าง ดังนี้ เลขที่ 1/21 วัดใหญ่นนทบุรี ลงวันที่ 15 มิถุนายน 2463 กรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนก๋าง ฉันได้อ่านหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ วันที่ 7 เดือนนี้ เป๋นภาษาอังกฤษ กล่าวถึงข่าวเมืองเหนือ มีใจ๋ความว่ามีพระรูปนึ่งอยู่วัดบ้านปาง ชื่อพระศรีวิชัย อายุราว 40 ปี๋ มีผู้นับถือมาก พระศรีวิชัยนั้นขออนุญาตอุปสมบทต่อกำนันและนายอำเภอ เขาก็จักหื้อ ครั้นรอมาจ๋นถึงเข้าพรรษา บอกว่าบ่ได้ พระศรีวิชัยหันว่าอุปสมบทบ่ใจ้ความผิด ก็จึงทำก๋านอุปสมบท แต่บ่กล่าวความชัดว่าเป๋นอุปัชฌายะเอง คณะจังหวัดกับกรรมการอำเภอยกขึ้นเป๋นความ เอาตั๋วพระศรีวิชัยไปกักขังตี้วัดหลวง 1 ปี๋ แล้วก็ปล่อยกลับบ้านปาง แต่ถอดเสียจากตำแหน่งเจ้าอาวาส เนื่องจากคณะกรรมการอำเภอไปตรวจวัดบ้านปาง พระหนีเข้าป่าสำรวจบ่สำเร็จ จะหื้อพระศรีวิชัยนำสำรวจ เธอเถียงว่าเธอไม่ใช่เจ้าอาวาส เจ้าคณะจังหวัดเรียกเธอไปหา แต่เธอบ่ไป ส่วนเจ้าละปูนนิมนต์ไปทำบุญ เธอมีคนติดต๋ามไปจ๋ำนวนมาก เจ้าคณะจังหวัดหาว่าเป๋นขบถ จึงนำตั๋วไปไว้ตี้วัดหลวงแถมครั้ง คราวนี้อุปราชมาพบเข้า พาตั๋วไปตี้วัดศรีดอนชัยเจียงใหม่ พระมหานายกออกไปสอบพระธรรม ได้พิจารณาเล็งความหันว่าพระศรีวิชัยบ่ผิด เป๋นแต่บ่ฮู้ก๋านพระศาสนา ควรหื้อศึกษาตี้เจียงใหม่ หื้อทัณฑ์บนว่าจักบ่ขัดขืนแถมแล้ว เจ้าคณะแต่งคนคอยตรวจตราดูว่าพระศรีวิชัยจะใจ๊เล่ห์ จะใจ๊กล จะใจ๊มนต์อะหยังก็ ในก๋านนั้นก็ก่อหื้อคนติดต๋ามจับอะหยังต้านบ่ได้สักอย่าง ภายหลังพระศรีวิชัยก็ถูกส่งตั๋วมาตี้กรุงเทพมหานคร ผู้ส่งข่าวกล่าวว่าพระศรีวิชัยมีคนติดต๋ามมาเช่นนี้ สมควรตี้รัฐบาลจะอุดหนุน ส่งพระศรีวิชัยนะไปสั่งสอนผู้ที่ทำชั่วจะได้ลดน้อยลงไป เพราะว่าพระศรีวิชัยนี่มีคนนับถือนักขนาด แต่ว่าพระศรีวิชัยบ่ฮู้ก๋านศาสนา สมควรจะหื้อศึกษาก่อนแล้วกลับส่งไป พระศรีวิชัยนี่เป๋นต๋นบุญตี้ชาวเชียงใหม่ละปูนเคารพนับถือ ถ้าหื้อพระศรีวิชัยศึกษาพระธรรม แล้วจากนั้นก็ปิ๊กไปสั่งสอนผู้คน คนตี้จะทำชั่วนี่จะลดลงอย่างน่าใจ๋หาย อันนี้ก็เป๋นหนังสือของวัดใหญ่นนทบุรี ลงนามวัชรญาณวโรรส ข้อความที่สมเด็จพระสังฆราชทรงอ่านจากหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์เป๋นภาษาอังกฤษ เสนอข่าวครูบาเจ้าศรีวิชัยครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2463 และต่อมาหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ฉบับภาษาไทยก็รายงานรายละเอียดเรื่องครูบาศรีวิชัยฉบับวันพฤหัสที่ 10 มิถุนายน 2463 มีข้อความดังนี้
เอาละครับ เรื่องราวของครูบาศรีวิชัยนี่บ่จบหรอก ก็ฟังไปเรื่อยๆ <laughs> ฟัง